อ่ากินไม่ได้ ไม่กินไม่กินไม่กินค่ะไม่กินอันนั้นกินได้ที่ไหนรองเท้าแอะมันกินไม่ได้ลูก นวดนวดกินรองเท้าไม่ได้เลย อ่ะอ่ะอ่ะมามาเอ้ย พอพอไม่กินไม่กินไม่ได้ลูก โอ้ยกินอะไรล่ะเนี่ย อ้าวล่วงเลย จ้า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  จ้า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  ป้าไปต่ำแต้มไปนอนกันปะ ไปนอนยัง อ่ะยายพาไปนอนปะ ไปหาป้าป้าไปไหม หามามีไปไหม ไปหามามีหาป้าป้าปะ ไปไหน จะไป จะไปไหน ไปไหนคะ ขามอนอยู่ไหนขามอนน่ะ
ป๊าป๊า ป๊า
ป้าป้า
ป๊า
อ๋อ ขามอนไม่ออกแล้วโอ้ขามอนไม่ออกแล้วขามอนอยู่ไหนเนี่ยโอ้ ขามอนโอ้ขามอนอยู่ไหนขามอนอยู่ไหนโอ้ ขามอนเออขามอนอยู่ไหนโอ้ขามอนอยู่ไหน โอ้ขามอนอยู่ไหนขามอนอยู่ไหน เอ๊ะ จ้าจ้าจ้า ยายจะไปทำกับข้าวไปเพลแล้วนะเนี่ย
จ้า
จ้า น้ำมันไปนอนกับป๊าป๊านะ นอนกับมามีนะ นะยายจะไปทำกับข้าวไปเพลแล้ว ให้หลวงลุงนะ เออ ง่วงนอนยังเออยัง เอ๊ะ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  อ่า อ่า ขาอยู่ไหนขาอยู่ไหน ขาม่อนอยู่ไหนขาม่อนอยู่ไหน จ้า จ้า จ้าเอ๋ม่อนม่อนอยู่ไหนจ้าเอ๋ อยู่นี่จ้า ใน finger จะม่อน finger อยู่ไหน เออ finger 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 เก่งมากเก่งมากเก่งมาก finger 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 เก่งตบมือให้ตัวเองด้วยค่ะเก่งเอ้ finger finger เย่ finger เสียงดังไหม finger เสียงดังไหม นี่ finger เสียงดัง finger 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 ไหน ไหนไหมอ่ะกล้วยกล้วยแห้งเหี่ยวหมดแล้วนะ banana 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 พูดสรุป banana banana อืม banana banana อ้าวไม่ใช่สิ banana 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 กล้วย กล้วย banana กล้วย banana กล้วย ยายจะนอนแล้วมันจะง่วงมากเลยตอนนี้นันจะง่วงนอนแล้วเนี่ย มันจะนอนยังอืออือ อืออือนอนเถอะนอนหลับปุ๋ยเหอะ เออไปไปนอนกับป๊าป๊าป่ะ ไปนอนกับป๊าป๊าไหม ไปกลับบ้านกลับไปนอนกับป๊าป๊ากัน